วนช้าๆ ใช่อย่างนี้เออเอออย่างนี้แหละ เป็นการปั่นจักรยานที่ไฮโซมาก เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ ต้องไปขึ้นรถไฟแล้ว จะทันไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ลูเซิร์นนะฮะ กำลังมุ่งหน้าไปที่ Grindelwald นะฮะ เราไปขึ้นชานชาลาที่สิบสามฝั่งนู้น นู่น ไป เดี๋ยวไม่ทัน
เราออกจากลูเซิร์นแล้วเนาะเรากำลังจะมุ่งหน้าไป
ใช่
Grindelwald แต่ว่าเราจะขึ้นไปเที่ยว Zermatt ก่อนเพราะว่าไม่งั้นอ่ะพรุ่งนี้ Zermatt ฝนมันจะตก
พรุ่งนี้ใน map อะฝนตกคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะนอนที่ Grindelwald เนี่ยสองวันไปเลย แล้วก็ วันนี้จะนั่งรถไฟอ่ะขึ้นไปที่ Zermatt นะ การเดินทางอ่ะโห
ตอนนี้เราจะ
ยาวนานเลยนะ ทั้งหมดหกชั่วโมงอ่ะ
มาตรวจตัวละ
เดี๋ยวเขาจะมาตรวจตัวเราละ
ใช่เราก็จะใช้ตัว Swiss Pass Swiss Pass นะคะ Swiss Pass เนี่ยได้
เดินไฟเดินรถไฟเดินรถเมล์ขึ้นอะไรขึ้นฟรีหมดเลยถ้าเรามี
ว่า
Swiss Pass แต่ถ้าไม่มีก็คือจะแพงมากเที่ยวหนึ่งตกคนละพันกว่าบาท
ใช่
แบบนี้คุ้มกว่า รอบนี้เราซื้อไปทั้งหมด
สี่วัน
สี่วันสี่วันตกคนละหมื่นกว่าบาท
หมื่นนิดๆแต่ถ้าสมมติว่าเวลาเดินทางจริงๆอ่ะถ้าเป็นรถไฟต่อรอบอ่ะเหมือนเยอรมันเลยก็คือ
หมื่นนิดๆนะหมื่นต้นๆ
เที่ยวละพันสองพันสามพันแล้วแต่
ถ้าถ้าข้ามเมืองไกลขนาดนี้นะว่าน่าจะมีประมาณสักพันแปดพันเก้านะรถไฟที่เราใช้อันนี้เป็นรถไฟด่วนเนาะนั่งเป็น ไอ อาร์ โอเคคนมาตรวจตัวแล้ว เดี๋ยวมานะครับ มันสวยเกินไปไหมอ่ะ สวยเนาะ อย่างในในนิยายดูดูวิวดิ นี่ระหว่างทางไป Grindelwald นะฮะนั่งรถไฟสาย ไอ อาร์ นะ ดูแค่นี้ก็ฟินแล้วอ่ะ อ๋อ
ตอนนี้เป็นทะเลสาบ
โอ้ทำไมทะเลทะเลสาบเขาเป็นสีเขียวมาเลยนะเขียวแบบ เขียวขจีเลย
เขียวฟ้าเออเนี่ยดูดิ
ดูดิ โอ้ย
สายแบบริ้งเลย
มันแฮกมากเลยนะขี้โกงมากเลยดูดิ
เข้าใจคำที่คนเขาบอกว่าแบบ ใช้คำว่าสวยและสิ้นเปลืองเออมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันสวยสิ้นเปลืองจริงๆ ลงมาเรียบร้อยแล้วนี่สถานี Grindelwald สวิตเซอร์แลนด์นะครับผม วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะ ที่เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เมื่อวานเราไปเที่ยวที่ ลิกิมานะครับทุกคน ลิกิก็สวย แต่ที่เนี่ย มันเหมือนภาพวาดเลยอะ เขาอะไรแบบมันสวยแบบสวยจริงๆฮะ บรรยากาศแบบดีมากครับ ไม่ไม่หนาวนะครับ วันนี้โชคดีมากที่ขึ้นมาแล้วฟ้าเปิด สวยมาก เอยหันมาเร็ว สวยจริงๆอ่ะ ไปเข้าที่พักกัน ที่พักเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ร้อยสามสิบเมตร โอ้ จองแบบใกล้สถานีมากนะฮะ เราขึ้นไปทางนี้ นี่ที่พักเราอยู่ตรงนี้เอง ใกล้ เขาเรียกว่า จองแบบโคตรใกล้ ออกจากสถานีมา ห้าสิบเมตร ถึงเลยครับ ตอนนี้เราจองที่นี่นะครับ Hotel Alpina ราคาที่พักก็ ไม่แพงมากครับ ห้าพันกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นที่พักที่ราคาย่อมเยาสุดแล้วในสวิตเซอร์แลนด์นะ ที่มาเที่ยว Grindelwald เพราะปกติก็ เจ็ดแปดพันหมดหมื่นกว่าบาทหมดเลย โอ้ย หนักมาก โอ้ยดูวิวทางนู้นนี่ สวยไปไหนอ่ะ โอ้ นี่ขาขึ้นลังลำบากนึกดูว่ากระเป๋าหนักๆ เออขาลงจะขนาดไหน ไป คุยเลย ขึ้นมาถึงที่พักแล้วทุกคน ทางชันมาก เหนื่อยครับ เข้าไปเช็คอินกัน ฮัลโหล นี่นะที่พักเรากัน สวยอ่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย ดูวิวดิ ทุกคน วู้ เข้าห้องพักกัน
ว้า
ว้าว
ว
สวยมากเลย ดูวิวสิ
มีเขามีขนมให้ด้วยลูกอมให้ด้วย
โอ้ นี่คือวิวห้องพักเรานะฮะที่เราจองเอาไว้ สวยมาก love เลยอ่ะ มีที่นั่งกินกาแฟตรงนี้ แล้วก็ชมวิวโหกลิ่นแบบกลิ่นหอมมากเลยอะหอมไม้อ่ะ สวยจริงๆอ่ะ ไปเดินเที่ยวกัน เปลี่ยนแผนไม่หมด <laughs> เราจะไม่ไป Zermatt แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ดูพยากรณ์อากาศจากที่โรงแรมนะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนไม่ตก ก็ดีฝนไม่ตกเราก็ขึ้นพรุ่งนี้ วันนี้เราก็เลยก็จะขึ้นไปที่ Grindelwald First นะ ไปเล่นเครื่องเล่น แล้วก็ ไปเที่ยวที่ Lauterbrunnen ออกเสียงกินหรือเปล่า ที่มันมีน้ำตกสวยๆ เป็นเมืองในฝันแหละ ก็คือเมืองเนี้ย ดูสวิตมาก็คือเราอยากไปที่นี่ที่สุด มันเหมือนรูปภาพอะอยากเห็นด้วยตาเป็นไง เดี๋ยวพาไปดูกัน เกติมเขาเอาอะไรดีทีรามิสุ
One espresso
Thank you.
เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ yeah
โอ้มาแล้วครับทุกคน ไอติมขอเอกินอะไร
อืม เอสเปรสโซ่
ทีรามิสุ
เราใส่ให้ถูกด้วยเอสเปรสโซ่
อืม
ซุ
อืมอร่อย นั่งกระเช้า
อากาศดีมาก
โอ้ดูข้างนอกสินู่นเขามีเล่นแบบพารามอเตอร์ด้วยนะนี่ดูบรรยากาศข้างนอก โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆสวยไหม
สวย
อืม หูอื้อด้วย
สูงมาก
<laughs> นี่คือมีไกลแค่ไหน อีกสองสถานีนะ เราจะขึ้นไป Grindelwald First นะ ก็จะมีเครื่องเล่นให้เล่นแต่วันนี้ปิดสองอย่างเนี่ย ไอตัวลอยลอยตัวกับที่มันเป็นนกอ่ะ
อื
มันปิด
ม
ก็จะได้แค่มีจักรยานกับอะไรอ่ะ ไอที่ปั่นๆสามล้อ
อืม
อืม แค่นั้นสองอย่าง ก็ไม่เป็นไรก็ต้องเสียตังค์ขึ้นอีก ค่าเครื่องเล่น โอเค เชียจริงๆ เสียงอะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ไอโอโอ้ โคตรช่วยเลย ไอ้เหี้ยตดเฉย
อากาศมัน
เหม็นด้วย ถึงแล้ว สวยจริงครับผม นี่คือ ยอดเขา Grindelwald First นะฮะ ปลายทางของ Grindelwald นะฮะ นี่ โอ้โห ที่นี่มันสวยสิ้นเปลืองของจริง สวยสิ้นเปลือง โอ้ สวยจริงครับ อืม ในตามันแบบมันกว้างไกลมากอะ ต้องมาเห็นเองฮะ ในกล้องสวยไม่ไม่เท่าตาเห็นเลยครับ สวยจริงๆฮะ คนนี้ก็สวย <laughs> ไหนคนสวยหันมาสิ คนสวย <laughs> ลมเย็นมาก ดูวิวสิครับ โอ้โห ตรงนี้คือ Grindelwald First นะฮะ คือ สุดสุดยอดเขาของที่นี่เลย Grindelwald สวยอะไรขนาดนี้นะ ลมเย็นมากครับ ที่นี่มันคือแบบ ดินแดนมหัศจรรย์อะ Wonderland อะ <laughs> มันคือ Wonderland ของจริง ดูสิ สวยมากครับ โคตรสวย สวยแบบโคตรโคตร สวยโคตร ไม่ได้ชื่อ ไม่น่าเชื่อเลยครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มาที่นี่ โอ้ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับทุกคนเรา สมใจอยากเลย สวยจริงๆ ขอนั่งตรงนี้ เสพบรรยากาศ ดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่า ตายตาหลับ <laughs> กางปีกเป็นผีเสื้อหน่อย คิดว่ามีหิมะ ไม่ใช่เอ้ยเอออย่างนี้แหละ <laughs> ดูวิวข้างหลังสิครับ วิวข้างหลังสวยมากครับผม โอ้ย สวยจนเป็นบ้า อย่าตกเขา วันช้าๆวันช้าๆ อย่าตกเขา สวย
ตรงนี้สวยกว่าตรงนั้นอีก ว้ายไปต่อคิวกันตรงนู้น
อืม
นี่สวยกว่า
<laughs> สวยกว่าเลยเหรอ โอ้
แล้วตรงนี้ มานั่งตรงนี้เรามานอนตรงนี้
ให้พี่แนทนอนตรงนี้เหรอ
นอนเอียงๆนิดนึงเนี่ยไม่สวย
โอเค ได้เลยอย่าพี่แนทจะนอนอ่ะ ถ่ายให้แนทหน่อย
ตรงนี้สวยตรงนี้สวย นอนเอียงขึ้นมาเลย ค่ะเออนอนขึ้นอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีหิมะด้วย มันมันไม่ละลายนะตรงเนี้ย ไม่เอาสกปรกอันนี้ <laughs> ว่าจะตกหน้าหรือเปล่า
ถุงเท้าเปียกเลย
โอ้ยรองเท้าเปียกเลย น้ำเข้ารองเท้าเหรอ
ใช่
<laughs>
สวยแล้ว
มากลับบ้าน เดี๋ยวหินถล่ม
เปียกอ่ะ
<laughs> โยนนี้โยนโยน
ไม่โยนแล้ว
เตะนายจัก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  จนได้ล้ม
อุ้ยเปียกเลย ตูดเปียก
สวยไหม
สวยมากๆเลย
ไอเตะอะไรอ่ะ
เห็นหิมะไหม
เราจะลงไปข้างล่างเพื่อที่จะปั่นจักรยานลงไป ที่พักนะ ตอนนี้เราก็นั่งกระเช้าลงจาก Grindelwald First ก็คือชั้นสูงสุดอะ ลงมาที่นี่ แต่ที่เนี่ยตอนแรกอะคิดว่า Swiss Pass อะจะใช้ได้ฟรีนะ เพราะว่าดูจากที่รีวิวมาเมื่อกี้ใครบอกว่าเสียตังค์โดนไปเท่าไหร่นะ สองพันกว่าบาทนะ
อืมคนละพัน
ค่า คนละพันก็คือค่าขึ้นมาที่เนี่ย จาก Grindelwald ขึ้นมา Grindelwald First อะจะเสียคนละพันกว่าบาทตกก็สองคนสองพันกว่าบาทนะสองพันสามเมื่อกี้
แต่ว่าสวยนะแบบมัน
ขึ้นเมื่อกี้เราอยู่ด้านบนนั้นน่ะนานมาก สองชั่วโมงได้อะไม่ลงอะก็คือแบบ เห็นแล้วแบบมันสวยแบบสวยไม่หยุดสวยแบบโอ้โหตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยตรงนั้นก็อยากถ่ายตรงนี้ก็อยากอยู่ ตรงนี้ก็แบบ อยากเดินเรื่อยๆเลยอะ สวยจริง
ใช่นั่งชมวิว นี่ ดูดิระวังน้อง
นี่เราพาไปดูข้างนอกกันดีกว่า นี่ตรงนี้
โอ้โอ้โอ้
นี่เห็นไหม อยู่ข้างนอก สวยไหม อ่า แล้วเราก็จะปั่นจักรยาน นั่นน่ะจักรยานสามล้อตรงนั้นที่เขาปั่นกันอ่ะเราก็จะปั่นลงตรงนี้แหละ อยากจะซื้อ ซื้อแล้วก็ปั่น ปั่นตามทาง ถ้ามีกล้องกล้อง GoPro ด้วยน่าจะดีมากเลยเนาะ อันนี้คือ ใบเซ็นยินยอมนะฮะเผื่อเราเกิดอุบัติเหตุอะไรแน่ ๆ เลย เนาะ
อืม
Security ไม่รับผิดชอบนะ เหมือนเราไปเล่นโกคาร์ทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใส่หมวกน้ำเงิน หันหน้าดิ
เราต้องมาหยิบก่อนเนาะตรงนี้
<laughs> น่ารัก ใช่ เราลงมาจากเมื่อกี้ข้างบน Grindelwald นะ First ไอ้สามล้อเมื่อกี้คนเยอะ เราก็ลงมากระเช้านี้ แล้วก็มาใส่หมวก พอใส่หมวกเสร็จมาหยิบใบตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
แค่นี้ ขอตัวไปเขียนก่อนครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ เอาทูแล้วกันเนาะ
อืม พันกว่าบาท ค่าปั่นจักรยานลง เป็นการปั่นจักรยานที่ไฮโซมาก ปั่นจักรยานหลายพันกว่าบาท ที่นี่นะครับสวิตเซอร์แลนด์ ไอ้เหี้ย ไม่น่าเชื่อ เร็ว เร็วแบบ แม่งเร็วมากอ่ะ
เร็วเกินไป
อุ้ย
ให้น้องวัว
ไปดูวัวกัน